สิงห์เล็งสอยมาบาดัชวิลลี่ ชุดขาวสนยืมเกป้าต่อ สื่อเผยซิลวาฟอร์มเริ่ม drop สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่างนะสามารถกดที่ description ล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วสำหรับใครที่ดูมาแล้วหรือว่ายังไม่เคยดูมาก่อนนะครับผมเพิ่งมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe กันฝากกด subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ โอเคก่อนจะไปเริ่มเหมือนเดิมเลยนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับ A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเค มาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับก็ขอเริ่มกันที่ข่าวของคนเมื่อวานก่อนนะที่เคยเล่าให้ฟังไปอย่างอามาโดโบยานะครับผมเมื่อวานเนี่ย มีรายงานนะครับผมอันนี้จากโรมาโน่นะครับผมแล้วก็นิซ่าคิเซล่าของอีนิมแซนดาร์ดนะเริ่มต้นที่โรมาโน่ก่อนโรมาโน่บอกว่าการในขาออกนะครับผมก็อาจจะมีเรื่องของที่โบย่าแล้วก็ฟูแลมเนี่ยมีการอาจจะมีการสนใจที่จะดึงไปแทนตำแหน่งที่อเลซานเดอร์มิโตวิชนะครับผมที่ย้ายไปอัลฮีลาเนี่ยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับผมแต่เขาบอกว่า อย่างตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับผมโบย่าเนี่ยมีหลายสโมสรติดต่อเข้ามาก็จริงนะในอังกฤษและก็ในอิตาลีด้วยนะครับผมแต่ยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเชลซีเนี่ยจะได้กองหน้ามาใหม่ในช่วงเดือนมกราหรือเปล่านะครับผม ทีนี้นิซ่าคิเซล่าพูดคล้ายๆกันนะครับผมนิซ่าคิเซล่าของอินนิสแตนดาร์ดนะบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะปฏิเสธความสนใจของฟูแล่มนะครับผมที่จะดึงโบยาในช่วงเดือนมกราฟูแล่มเนี่ยได้เล็งว่าโบยานะครับผมจะมาเป็นตัวแทนของอเล็กซานเดอร์มิโตวิชนะครับผมที่ย้ายออกไปนะครับผมซึ่งโบยาเนี่ย ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้นะครับผมแต่โปเชติโน่เนี่ยอยากที่จะเก็บเขาไว้นะครับผมอยากที่จะเก็บเขาไว้แล้วก็อยากจะใช้งานในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหลังจากที่อาการบาดเจ็บที่หัวเข่าเนี่ยได้จบลงแล้วนะครับผมแล้วก็โบยาเนี่ยจะผลักดันนะครับผมในตำแหน่งของแจ็คสันด้วยแล้วเขาเข้าใจว่าไม่ได้เร่งรีบนะครับผมที่จะย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์นะโบยาเนี่ยได้รับความสนใจจากทั้งมิลานแล้วก็เวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ได้ปฏิเสธที่จะย้ายออกไปด้วยนะครับผมอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะก็อย่างที่บอกเมื่อวานไปก็ โอ้โหถ้า ถ้ายังอยู่ตอนเอ้ยเขาเรียกถ้าออกไปตอนนี้เลยอ่ะมันก็อาจจะทำให้ เออโอ้โหคนยิงมันก็มีไม่เยอะเนาะแล้วถ้าสมมติว่าแบบอ่ะแจ็คสันฟอร์มก็เป็นอย่างนี้เอ็นคุณครูไม่รู้กลับมาจะเป็นยังไงการที่เก็บโบย่าไว้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ อย่างที่บอกแหละ โบย่ามันขาดแค่การยิงประตูอย่างเดียวอะไม่งั้นมันก็ทุกอย่างมันก็โอเคนะวิ่งเอยการหาตำแหน่งเอยดีกว่าแจ็คสัน <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า อย่างน้อยอาจสมมติว่าไอ้คุณครูกลับมาแล้วถ้าฟอร์มดีการยิงประตูได้ต่อเนื่องแล้วก็อาจจะทำให้เอ้ยอาจจะมีคิดถึงโบยาอาจจะปล่อยไปก็ได้เก็บประสบการณ์หรืออะไรก็ว่าไปอะไรประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าหรืออีกอันนึงเลยก็คือถ้าสมมติว่าได้กองหน้ามาใหม่จริงไม่ว่าจะเป็นโอซิมเฮมหรือว่าจะเป็นหรือว่าจะเป็นอาอีวานโทนี่หรืออะไรตามข่าวอะไรเงี้ยก็อาจจะปล่อยโบยาให้ยืมตัวออกไปด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเคต่อกันที่ข่าวสั้นๆนะครับผมเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากบ๊อบบี้วินเซ่กับฟุตบอลลอนดอนนะบอกว่าเชลซีเนี่ยจะรอดูโรเบิร์ตซันเชสทั้งฤดูกาลก่อนนะครับผมจะรอดูฟอร์มก่อนนะแล้วค่อยทำการตัดสินใจเรื่องตำแหน่งผู้รักษาประตูในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมซึ่งสโมสรได้จับตาดูฟอร์มของจอร์จี้มาบดาชวิลลี่คนนี้นะครับผมเป็นโกของบาเลนเซียเนาะแล้วก็เป็นโกของทีมชาติจอร์เจียด้วยนะครับผมก็ เราสังเกตดีๆนะว่า เออโพเชติโน่เนี่ยแล้วก็แล้วก็สตาฟโค้ชเนี่ยก็อยากได้คนที่น่าจะพูดภาษาสเปนเป็นแหละนะเออน่าจะคุยเข้าใจง่ายๆอย่างซานเชสเอออย่างเนี่ยมามาดัชบิลลี่เออหรือว่าอูไนซิมอนที่เคยมีข่าวมาก่อนนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ยจะได้ใครมาจะเป็นแบบเอ่อฟอร์มของซานเชสจะดีต่อเนื่องหรือว่าสุดท้ายเราจะไม่ได้ดึงใครมาเลยนะครับผมหรืออาจจะไปดึงเนี่ยมามาดัชวิลลี่คนนี้มาก็ได้หรือจะไปโกคนอื่นไงเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ โอเคอ้าวก่อนจะไปที่สองข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นสั้นๆนะครับผมของเรเลโวนะแล้วก็จากสื่อของสเปนนะครับผมอ่ะ เรเลโวบอกว่ายังไงบอกว่า อันโตโนเอ่อโทษดิอันเชลอตตินะครับผมโน้มน้าวเนี่ยให้เรอัลมาดริดเนี่ยเก็บเกป้าไว้หลังจบฤดูกาลนี้นะครับผมเพื่อให้เขาเนี่ยเป็นตัวเลือกรองจากเอ่อกุกตัวนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังยืมตัวอยู่นะแล้วก็มีค่ายืมตัวอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านยูโรไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับผมแต่ถ้าเขาต้องการนะก็จะมีการเจรจากับเชลซีเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับผม รายงานจากโค้ชนะครับผมบอกว่าเกป้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เรอัลมาดริดเนี่ยมีโอสิทธิ์ที่จะอยู่ต่อได้อีกหนึ่งซีซั่นนะเนื่องจากว่าเขามีออปชั่นซื้อขาดในดีลยืมตัวนี้อ้าวสื่อมึงเริ่มตีกันแล้วนะคนนึงบอกว่ามีไม่ไม่มีดีลยืมตัวไม่มีดีลออปชั่นซื้อขาดนะครับผมอ่ะแล้วในของอีกอันอีกงานหนึ่งบอกว่ามีออปชั่นซื้อขาดในดีลยืมตัวด้วยอ่ะกูงงกูต้องฟังอันไหน <laughs> อ้าวก็ไปไปเคลียร์กันมาก่อนแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวมีข่าวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะ โอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นข่าวพูดถึงพี่ใหญ่หน่อยแล้วกันนะจากไซมอนจอห์นสันนะครับผมแล้วก็เลียมทอมมี่ของ แอตติ ยู เค นะบอกว่าเชลซีเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็พูดถึงปัญหาของเตียโกซิลบาที่ชวนให้ดูชวนให้เห็นนะครับผมอ่ะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยมีเซนเตอร์แบ็กอายุน้อยนะครับผมที่สามารถร่วมงานกันได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยก็มีทั้งบาเดชิลโควิลแล้วก็ดิซาซี่นะซึ่งการมีอยู่ของเตียโกซิลบาเนี่ยอยู่ในทีมเนี่ยทำให้แทบจะขัดขวางโอกาสที่นักเตะพวกนี้จะเติบโตขึ้นมานะครับผมแล้วก็บอกว่าต้องดูถึงความผิดพลาดที่มากขึ้นด้วยนะเพราะเชลซีเนี่ยหลังๆนี่ก็ผิดพลาดมากขึ้นนะครับในตอนนี้ อย่างในเกมของนิวคาสเซิลเนี่ยเกมแบบพอเชลซีเนี่ยมาตั้งรับลึกใช่ไหมซึ่งดูเหมือนว่า เอ่อเซนส์หรือว่าของเตียโกซิลบาเนี่ยมันเหมือนช่วงเทอร์รี่ที่เริ่ม drop ลงมานะครับผมก็ผลงานอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วมันทำให้ผลงานของทีมเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากลำบากด้วยเหมือนกันเป็นที่มาของประตูแรกด้วยนะแล้วก็ประตูที่ประตูที่สามที่เกิดขึ้นนะครับผมอ่ะก็ต้องรอดูแหละอย่างที่พูดไป พอพอมันเริ่มมีมีแผลให้เห็นหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยสื่อมันก็คงเล่นด้วยแหละแล้วก็บวกกับว่าฟอร์มมันก็ drop อายุสามสิบเก้าอ่ะถูกป่ะมันจะมันจะเล่นเทพไปได้นานสักแค่ไหนกันเชียวนะพูดถึงความเป็นจริงนะครับผมอ่ะก็ รอติดตามกันแล้วกันจริงๆถ้าอยากอยากให้อยู่ก็อยากนั่นแหละเนาะไม่ได้อยากให้ย้ายไปไหนแต่อาจจะชั่วโมงการเล่นอาจจะน้อยลงหรือเปล่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์เตียโกซิลวาด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอ่ะรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับผมช่วงมกราและช่วงซัมเมอร์น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ โอเคมียิบยิบย่อยๆอีกสักสองข่าวนะครับผมอ่ะก็ไม่ได้อะไรสั้นๆนะครับผมก็ จากบ๊อบบี้วินเซนต์ของฟุตบอลลอนดอนเหมือนกันนะครับผมบอกว่าตลาดมกรานะครับผมเข้าใจว่าเชลซีเนี่ย จะต้องมีนักเตะเข้ามาเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะครับผมแล้วก็อ่าหนึ่งสองคนเนี่ยอาจจะเป็นการย้ายออกแล้วก็จะอาจจะมีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็เข้าใจว่าเชลซีและอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจที่เซ็นกองหน้าของทั้งสองคนนี้เลยนะครับผมอีวานโทนี่นะครับผมแล้วก็วิกเตอร์โอซิมเฮมอยู่ในเรดาร์ของทั้งสองสโมสรแล้วก็โอซิมเฮมเนี่ยอาจจะได้ย้ายออกในช่วงเดือนมกราก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันอ่ะรอติดตามกันนะ ทิ้งท้ายกันที่ข่าวของอันเดรซานโตสนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยอาจจะมองที่จะดึงซานโตสกลับมาแล้วก็หาทีมใหม่ให้อยู่ให้ไปยืมตัวหรือไม่ก็ให้อยู่ทีมชุดใหญ่ไปเลยก็ได้อันนี้รายงานจากบ๊อบบี้วินเซนของฟุตบอลลอนดอนเหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอดูแหละเอามาเล่นทีมชุดใหญ่เหรอไม่แน่ใจเลยว่าล้นจะตายห่าอยู่แล้วก็อาจจะแบบยืเขาเรียกนะดึงกลับมาแล้วก็ปล่อยยืมตัวต่อก็เป็นไปได้นะอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะอ่ะโอเคก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไปด้วยกับ Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคอ่ะแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะอ่ะคิดเห็นยังไงนะครับผม เอาสอยมาเลยไหมมามาดัชวิลลี่เอาเลยหรือไม่ไม่ต้องรอดูเตียโก้เอ้ยไม่ต้องรอดูฟอร์มซานเชสหรอกก็เอามาเลยก็ได้นะครับผมหรือว่าคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะแล้วก็ชุดขาวอยากยืมเกป้าต่อก็ยืมได้ก็ยืมไปนะครับผมก็แบกรับค่าเหนื่อยก็ช่วยค่าเหนื่อยไปด้วยเหมือนกันนะแล้วก็คิดว่าไงโหเตียโก้ซิลบาถึงขนาดฟอร์ม drop ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอ่ะลองแชร์มาดูแล้วกันนะครับผมอ่ะคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์เราตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย